ไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
ใช่
ไอ้ไปแบบ P I P E อ่ะ
ใช่ครับผม
ท่อน้ำเน็ตกระจอก กูใช้เน็ตข้างบ้านอยู่ทำไมมันกระจอกอย่างงี้วะ
โอ้เน็ตข้างบ้านรู้รหัสผ่านเขา
<laughs> เน็ตข้างบ้านนะฮะกูชอบคำนี้ว่ะไอ้สัตว์
เลือกเลยเลือกเลย
โอ้โหไอเนี่ยแสบตา
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
แสบตาชั้นดี อันนี้ก็เอาตั้มเกินไป อันนี้ก็กระจอกเกินไป อันนี้ก็มืดเกินไป เพราะงั้นเราออกเกมมันดีกว่า No อันนี้ดีกว่าดูเป็นเรียลลิตี้ความเป็นจริง
A few moments later.
เฮ้ย มันเหมือนที่รัสเซียเลยเว้ยแบบเนี้ย
อ้าวชิบหายแล้วทำไมเวลา
อ่ากวางฟาร์มเหมือนชิกชิง เฮ้ยเฮียเสียเวลาว่ะรีบๆเข้าฐานเด้ อะ รีบๆเข้าฐานเร็วๆ
เฮ้ย
จะได้ skip no problem no problem โอ้โหกูว่ากูว่า
โอเคโอ เค no problem
กูว่า problem มันเริ่มมาแล้วว่ะ
help me
barricade โอเค กูสร้างแล้ว โอเค คราวนี้ก็ no problem เลยเว้ย
เนี่ยเนี่ยวางวางตรงนี้
no money ไอ้เหี้ยขาดอีกประมาณสี่สิบกว่าบาท ไม่เป็นไรเว้ย barricade กูสามารถที่จะปกป้องเป็นอย่างดีได้เว้ยแบบ
เดี๋ยวรอให้มัน
no problem เออ
ดีมาก
เดงั้นกูก็ลงคุกบอสได้แล้ว easy ว่ะ
เย่ แล้วกูควรเรียกมึงว่าอะไรดี
มึงเรียกมึงอยากเรียกกูได้อะไรก็ได้ everything เว้ย
คุณโน
everything
นาย
แม่งโคตรชื่ออย่างดิบอะ เฮ้ย barricade กูยังโอเค โอเคเจ็ดสิบ มึงเรียกชื่อกูเลสก็ได้นะเว้ยแน่มึงเรียกกูเลยชื่อตามชื่อข้างบนเลยเว้ย
เก็บไข่เป็ดก่อนว่า
กูต้องเอา S มาเติมใส่
เคเลส
เออ กูต้องเอา S มาเติมใส่มันถึงจะถูกต้อง
เฮ้ยครูบอสมึงเห็นผีป่าวะ
อ่าไหนมาดูดิ no อ๋อกูต้องอัปเกรดก่อน โอเค เห็นเห็นเห็น เห็นมาละ
เนี่ยประมาณตรงนี้
แป๊บนึงอัปเกรดก่อน โอเคบุกเยี่ยมแม่งหมดตูดเลยนะ ประมาณประมาณตรงนี้ โอเค อัปเกรดฟาร์ม อัปเกรดควยอ้าวไม่ได้ ranger กูวาง โอ้โห แม่งต้องบน truck ด้วยนะไอสัตว์ ต้องเป็นบน truck อะมาโลกความจริงแล้วมาเดี๋ยวกูช่วยละ Rangers กูแม่งจัด ranger ไม่ค่อยเก่งซะด้วยเลยต้องปรินีประนอมซะหน่อย โอเค แล้วค่าโอ้โห ค่าอัปเกรดไม่อย่างแพงเลยสัตว์กูกลับไปอยู่ความ ความรวยดีกว่า <laughs> ต้นไม้กูไอสัตว์เฮ้ยมึงช่วยกันแต่งหน่อยดิ เฮ้ย ไงหลังคาบ้านมีวางไม่ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหตรงนี้มันวางโอ้โห
เออ
เอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันวางได้ double เลยเหรอวะเฮ้ยแล้วแล้วตรงนี้มันหมายความว่าไงวะอ้าวไอสัตว์แม่งไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไอ้เหี้ย
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ไอ้เหี้ยกูต้องอัปเกรดอะไรสักอย่างละ turret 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 อ่าตรงนี้เลย โอเคเพราะงั้นเวลสามแม่งคุ้มสุดแล้วเลยใช่ไหม กูถูกไหม
ใช่เวลสามคุ้มสุดแต่ถ้าเกิดอยากรวยก็เอาเวลตัน
ยัง ต้องกูต้องหวยหาโอ้โหดีเจไอสัตว์โอ้โห มาเลย
ดีเจ
โอ้แม่งยังรู้อ่ะดีเจยังรู้อะ ไบ
เนี่ยปลูกดอก
ไบโอโลจิสต์ มันทำอะไรได้วะ
เนี่ยปลูกดอกปลูกดอกไม้อะ
ปุดไหน โอ้โห มาเป็นแบบ zombie plant เลยสัตว์ <laughs> สีฟ้า
มันนี่ปรินเตอร์
เออ กูมี money printer อยู่ตรงนู้นนะ <laughs> ใช้คำศัพท์ได้ดี เฮ้ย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 หมายความว่าไงวะ
ระวัง
เฮ้ย
เอ้ยจัดการหน่อยตัวบินตัวบินตัวบิน
โอเค easy ว่ะไอ้สัตว์อย่างนี้ต้องคุยกันเยอะๆหน่อยละ ranger
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตัวบินโอ้โหทำไมโอ้โหตัวบินหลอกหลวมมากเลยว่ะ
เออ ไอ้เหี้ยชิบหายละ โอเค เดี๋ยวกูคุยกับ manager ตัวเองก่อน
ตัวบินหละหลวมมากเลยอ่ะเพชร
กูต้องคุยกับ manager ของ ranger ก่อน ไอ้เหี้ยต้องอัปเกรดแล้วอ่ะ เฮ้ย ถ้ากูกด
นี่ไง
skip ตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ตายดิเพื่อน ในมอท่ากูวางตรงไหนได้บ้างเนี่ย
อ๋อถ้า อ๋อ นี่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 วางตรงนี้เลยเว้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลย กูว่ามันเป็นทำเลที่ดีมากเลยเว้ย ตรงนี้เลย เงียบสงบปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วจะยิงหาอะไรโดน
โอ้โหมอ
อ้าว
มอต้ามึงแย่งที่นั่ง ranger กู
เย้เฮ้เฮ้
no problem no problem อัปเกรด รู้ไหมมันเหลือตัวอะไร เนี่ย เหลือไอ้สองคนเนี้ย
เฮ้ยมึงไม่สนใจบอสเลยนะ
เวล เวลแบบเวลสองไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร no problem อัปเกรด
กูตายแล้ว
discount โอเค ก็อัพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเฮียอะไร สวยงาม เฮ้ย เฮียอะไรวะ market ไอ้เหี้ยอัพหมดแล้วนี่ว่า อัพอะไรต่อดีวะ อัพอัพ
เป็นไงดูชื่อกูชื่อกูโคตรเท่
อืมกระจอกเธอกูมงคล
โน
โนโอเคไหนดิได้เท่าไหร่ห้าร้อยหนึ่งพันแล้วทำไมอีโมจิไม่โหลดวะไอสัตว์ โอเค return จบ